ปริศนาหินเคลื่อนที่แห่งหุบเขามรณะ หุบเขามรณะ Death Valley ในรัฐแคลิฟอร์เนีย เป็นที่ตั้งของ Racetrack Playa ทะเลสาบเกลือแห้งที่ขึ้นชื่อเรื่องปรากฏการณ์หินเคลื่อนที่ หินเหล่านี้มีน้ำหนักตั้งตั้งแต่ไม่กี่กรัมไปจนถึงหลายร้อยกิโลกรัม และทิ้งร่องรอยการเคลื่อนที่ไว้บนพื้นดินแห้งแล้ง ร่องรอยเหล่านี้มีความยาวตั้งแต่ไม่กี่เมตรจนถึงหลายสิบเมตร สร้างความงุนงงให้กับนักวิทยาศาสตร์ และผู้คนทั่วไปนานหลายทศวรรษ หินเหล่านี้เคลื่อนที่ไปได้อย่างไรกันแน่ ในช่วงแรกมีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์นี้ บ้างก็ว่าเกิดจากลมแรงบ้างก็ว่าเกิดจากแผ่นน้ำแข็งที่ผลักดันหิน แต่ทฤษฎีเหล่านี้ไม่สามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของหินที่มีทิศทางแตกต่างกัน และการเคลื่อนที่ของหินขนาดใหญ่ได้ทั้งหมด บางคนถึงกับเชื่อว่าเป็นฝีมือของสิ่งมีชีวิตนอกโลก หรือพลังเหนือธรรมชาติ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือมายืนยัน ในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มคลายปมปริศนานี้ได้ในปี สองพันสิบสี่ โดยการติดตั้งอุปกรณ์ จี พี เอส และกล้องวิดีโอเพื่อเฝ้าสังเกตการเคลื่อนที่ของหินอย่างใกล้ชิด พวกเขาพบว่าการเคลื่อนที่ของหินเกิดขึ้นในฤดูหนาว เมื่อพื้นผิวของทะเลสาบเกลือปกคลุมด้วยชั้นน้ำบางๆ และเกิดแผ่นน้ำแข็งที่บางมากเมื่อมีลมพัดแรง แผ่นน้ำแข็งจะผลักดันหินให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นผิวที่ลื่น แผ่นน้ำแข็งที่บางมากนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะต้องมีความหนาที่พอเหมาะเพื่อให้สามารถผลักดันหินได้ แต่ก็ต้องไม่หนาเกินไปจนทำให้หินติดอยู่กับที่นอกจากนี้ ลมที่พัดต้องมีความแรงที่พอดี เพื่อให้สามารถผลักดันแผ่นน้ำแข็งได้ แต่ก็ต้องไม่แรงเกินไปจนทำให้แผ่นน้ำแข็งแตกกระจาย ปรากฏการณ์นี้จึงเกิดขึ้นได้ยาก และต้องอาศัยสภาพอากาศที่เหมาะสมหลายอย่าง แม้ว่าปริศนาหินเคลื่อนที่แห่งหุบเขามรณะจะได้รับการคลี่คลายแล้ว แต่เรื่องราวนี้ก็ยังคงเป็นที่น่าสนใจและสร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมาย มันแสดงให้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และความสามารถของวิทยาศาสตร์ในการไขปริศนาที่ซับซ้อน การเดินทางไปชมหินเคลื่อนที่ด้วยตาตนเองยังคงเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นและคุ้มค่าสำหรับนักท่องเที่ยว